สำหรับผัดแรกนะครับ เราจะใช้เป็นแซงออนอาเล่นะครับ สมบัติตามนี้เลย ส่วน candy นะครับ เราจะใช้เป็น candy ของน้องเองเลยนะครับ นี่ แบบนี้เลยนะ โอเค ไปดูกันครับ <coughs> กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมผม ZainX นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Breakout สถานที่ถ่ายทำเยลลี่วูดกันนั่นเอง โดยวันนี้นะครับผมได้รวมเซต epic ล้วนมาเนาะให้ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ มาดูกันครับว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ซึ่งผมว่าโดยรวมๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากสักเท่าไหร่นะครับ เซตนี้มันอาจจะมี trick แหละ แต่ว่าโดยรวมก็ไม่ได้ยากสักเท่าไหร่นะครับ โอเค ผมจะเลิกพูดปะปายแล้ว แล้วก็ไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะ pattern แบบนี้นะครับ ให้เรากระโดดหนึ่งครั้งรัวๆเนาะ เตรียม ulti รอบสองครับ หลัง ulti ให้รีบกระโดดขึ้นไปนะครับ แล้วจากนั้นก็รีบเก็บนกนะ นกก็เป็นหนึ่งในกิมมิคของด่านนี้นะครับ การเก็บนกจะทำให้นกมันบินไปเก็บเยลลี่เพิ่มเนาะ ซึ่งพลาดนกตัวหนึ่งมันก็ไม่ได้อะไรมากนะครับ เนื่องจากมันเป็นเหรียญเนาะ แต่ว่าก็ควรจะเก็บแหละ จุดนี้ขึ้นชั้นบนครับ จากนั้นก็ค่อยๆ drop ลงมาเนาะ ปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับ จะเก็บนกได้พอดีเลย จุดนี้รีบขึ้นไปเก็บนกครับ จากนั้นก็ ulti รอบสามนะครับ เก็บขยะเนาะ รอบนี้ก็ให้ใช้สติดีๆหน่อยนะครับ มันพลาดง่ายนะ หลัง ulti เสร็จให้รีบกระโดดรัวๆนะครับ เพื่อขึ้นไปด้านบนเนาะ แล้วก็เก็บนกแบบนี้ โอเค จุดนี้ก็ให้ manage ดีๆนะครับ ว่าเราควรจะเลือกทางไหนนะ ทางที่มีนกก็ปล่อยไป ทางที่ไม่มีนกก็ขึ้นไปเก็บนะครับ เข้า ulti รอบที่หนึ่งเหมือนเดิมครับ เก็บขนมนะ แล้วก็เล่นไปตามปกติเลยเนาะ ตอนนี้เรามาอยู่บนรางม้าแล้วนะครับ รางม้าเราก็มันมันมันก็เหมือนแพลตฟอร์มปกตินะครับ ก็กระโดดเล่นๆไปตามปกติเนาะ ไอ้พวกนี้มันก็จะยิงหีบให้เรานะครับ ก็พยายามเก็บเหรียญที่ตกมานะ เตรียมนับสองครับ จากนั้นให้ drop ลงจากแท่นนี้ แล้วก็กระโดดสองครั้งยื้อแบบนี้นะครับ ดูหวาดเสียวหน่อยแต่ไม่ได้ยากนะครับ ตอนนี้ก็เล่นนกไปตามปกติเนาะ จุดนี้ให้สไลด์นะครับ เพื่อ delay เนาะ จากนั้นจุดนี้ก็ยื้อไกลๆเลยครับ นับหนึ่งแล้วก็ยื้อไกลๆ ปึ๊บปึ๊บ โอเค สวย โดยรวมก็เป็นผัดเล่นธรรมดานะครับ ผัดนี้ เรามาต่อกับผัดที่สองกันครับ ก็ใช้เป็นมาการงเนาะ สมบัติตามนี้เลยนะครับ สำหรับแคนดี้นะครับ เราจะใช้เป็นพลังของน้องเองเลยนะครับ ก็ตามปกตินะ โอเค ไปดูกันเลย สำหรับมาการงนะครับ ถ้าเกิดตรงนี้แสดงว่าถูกต้องแล้วนะครับ เราจะกลับมา reset อยู่บนรางม้าใหม่เนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ประคองตัวเองบนรางม้านะครับ จากนั้นก็เก็บเหรียญที่ไอ้คาวบอยมันยิงให้เนาะ ตามปกตินะครับ ulti ไปนะครับ จุดนี้ก็พยายามเอามากระลงตอน ulti ไปพังหีบเยอะๆนะครับ จะได้ได้เหรียญมาเยอะๆนะ จุดนี้เก็บแม่เหล็กนะครับ จากนั้นก็เตรียมประคองดีๆ แล้วก็เก็บขวดเลือดแบบนี้เนาะ ง่ายๆ ผ่าน stage แรกแล้วครับ ต่อไปเรามาอยู่กับ stage ที่สอง ก็คือไปกันเถอะการผจญภัยของขบวนการเยลลี่นะครับ โอ้โห ชื่อ จุดนี้ก็วิ่งไปเก็บปกติเลยนะครับ อ่า มาแล้วเจ้ามังกร มังกรมันจะเสกลูกน้อง เอ่อ โง่ๆของมันมานะครับ เราก็กระโดดหลบไปเนาะ คือมันไม่ มันไม่ยาก มัน มันง่ายเลยด้วยซ้ำเลย เอาจริงๆ อ่า คุณพ่อมดก็จะปาหินใส่แล้วไอ้ตู้มังกรก็พังนะครับ โอเค เรียบร้อย โอเค จุดนี้ก็กระโดดเก็บเหรียญดีๆนะครับ อันนี้จะเป็นดาวแบบพิเศษนะครับ ผมเรียกว่าดาวรุ้งนะ ดาวรุ้งก็ต้องเก็บดีๆนะครับ ดาวรุ้งมันค่อนข้างจะคะแนนเยอะมากๆเลยเนาะ อ๋อ แล้วก็ความรู้อีกอย่างนะครับ ถ้าเกิดเราอยู่ในสถานะดาวรุ้งอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่แค่ว่าเราจะเปลี่ยนเหรียญเป็นดาวรุ้งอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าเราจะไม่สามารถชนได้ด้วยนะครับ ใช่แล้วครับ ไม่สามารถชนได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าอยู่ในสถานะดาวรุ้งแบบนี้กล้าเล่นไปเลยนะครับ ส่วนวิธีดูว่าสถานะดาวรุ้งอยู่กับเราไหมก็ให้ดูที่ส้นตีนแล้วครับ ถ้าเกิดส้นตีนเรามันมีประกายรุ้งแสดงว่าเรายังอยู่ในสถานะดาวรุ้งเนาะ โอเค อันติครั้งท้ายแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็ถ้าอันติเสร็จก็อย่าลืมกระโดดยื้อด้วยเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประมาณนี้ก็โอเคแล้วครับ โดยรวมผัดนี้ก็เล่นปกติกว่าแซงออนาเลกนะ เรามาอยู่กับผัดที่สามนะครับ อย่างยศเนาะ ยศเราจะใช้สมบัติตามนี้เลยครับ ส่วนแคนดี้เราจะใช้เป็นคะแนนของยศเองเลยนะครับ ก็ตามปกตินะ ไปดูกันเลย มาอยู่กับผัดยศกันครับ ก็ยศอีกแล้วนะ อืม ยศนี้น่าจะเรียกได้เต็มปากแล้วแหละว่าตัว meta Breakout เนาะ แม่งมาทุกเบรกจริงๆ อ่า ทุกคนเห็นไหมครับ อ่า ดูที่ส้นตีนของยศนะครับ นี่เห็นไหม เราจะมีประกายรุ้งนะครับ นั่นแหละ ตอนนี้เราอยู่ในสถานะรุ้งเนาะ อ่า ถ้าไม่มีแบบนี้ก็คือสถานะหายแล้วนะครับ สามารถกลับมาชนได้เหมือนเดิมแล้วเนาะ ตรงนี้ก็เก็บวิ่งไปตามปกติเลยนะครับ กลับมาอีกแล้วไอ้มังกรนี่ไม่ยอมแพ้จริงๆ มันก็ทำทรงแบบเดิมนะครับ ปล่อยลูกน้องไปแบบเดิมนะ เราก็นั่งอันติไปโง่ๆของเรานะครับ ไม่ต้องไปสนใจอะไรมัน มัน มันง่ายอ่ะเออ เนี่ยมังกรแตกแล้วยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย จุดนี้วิ่งเก็บไปตามปกติเลยนะครับ พยายามอย่าไปกระโดดในจังหวะที่ไม่ควรเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพลาดไอ้ไอ้เหรียญดาวรุ้งได้นะครับ จบแล้วครับสำหรับ stage ที่สองนะครับ เดี๋ยวเราไป stage สามกันต่อเนาะ ซึ่งมันก็คือ ความรักท่ามกลางแสงไฟ โอ้โคตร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 เสี่ยว แล้วมาอยู่กับกิมมิคประจำด่านอีกอันหนึ่งครับ ก็คือนี่ครับโทเค็นเหรียญอย่างนี้เนาะ ถ้าเราเก็บแล้วมันจะโปรยเหรียญลงมาจากกองข้างบนนะครับ ก็พยายามเก็บให้เยอะนะครับ เพราะว่ามันก็มีผลกับคะแนนเนาะ อ่ามาแล้วอีนางเอกเรื่อง เราก็วิ่งไล่ตามมันไปนะครับ มันก็โปรยไอ้กองเหรียญอะไรอย่างเงี้ย มันก็มาโปรยมาให้เราเรื่อยๆ แล้วก็พยายามเก็บนะครับ จุดนี้ให้ระวังหน่อยนะครับ อืม จุดนี้เราจะมีเลือดอยู่ตอนสุดท้ายเนาะ ให้กระโดดยื้อแบบนี้ครับ นี่ ถ้าเกิดยื้อไม่ทันก็คือจบเลยนะ โอเค อันติครั้งท้ายไปนะครับ ก็นั่นแหละครับ เหตุผลที่จังหวะเกิดมันสำคัญมากเนาะ เพราะว่าถ้าเราแบบเกิดผิดไปนิดเดียวอาจจะเก็บเลือดเมื่อกี้ไม่ได้เลยเนาะ ประมาณนี้ครับสำหรับผัดนี้ ก็เป็นผัดปกติที่เสียวๆอยู่ผัดหนึ่งนะครับ มาอยู่กับผัดแบล็คเบอร์รี่กันนะครับ จริงๆในความเป็นจริงเขาจะไม่ได้ใช้ม้าไม้นะครับ เขาจะใช้เป็นสมบัติคิวบิกเนาะที่เป็น combo กับแบล็คเบอร์รี่นะครับ แต่ว่า อันนี้ผมไม่มีคิวบิกตันเนาะ ผมเลยขออนุญาตใช้ม้าไม้นะครับ ส่วนพรแคนดี้เราก็จะใช้เป็นอันนี้ทั้งหมดนะครับ ไปดูกันเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ อย่างแรกให้เราสไลด์เก็บเลือดให้ช้าที่สุดนะครับ แบบนี้นะครับ ขอโทษสำหรับเทคนิคที่ไวไปหน่อยเนาะ มันจำเป็นจริงๆนะครับโอเค เรามาอยู่กับผัดที่สี่อย่างผัดแบล็คเบอร์รี่นะครับ ผัดนี้จะเริ่มมีเทคนิคที่ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับ หลักๆก็จะเป็นการ จำจุดใช้คาถาเนาะ ก็ตามที่บอกไปตอนต้นนะครับ ผมใช้ม้าไม้แทนคิวบิกของแบล็คเบอร์รี่เนาะ เป็นเพราะว่าคิวบิกผมมันเวลแค่แปดนะครับ ส่วนม้าไม้ผมเวลตันเนาะ ก็เลยขออนุญาตใช้แทนนะครับ ถ้าอยากได้ประสิทธิภาพสูงสุดก็ใช้สมบัติ combo ของอาเจแกจะดีที่สุดนะครับ สำหรับในด่านนี้ครับ เราจะกักคาถาไปยาวๆเลยเนาะ เราจะไม่ใช้คาถาเลยนะครับ แม้แต่ครั้งเดียวนะ จังหวะมันจะ perfect เป๊ะๆนะครับ เราไม่ต้องย่อเลยนะ อืม ปล่อยคาถามันเก็บ cooldown ไปงั้นแหละนะครับ เห็นไหมเนี่ย เนี่ย พลุมันก็มาระเบิดตรงที่เราจะชนเป๊ะเลยนะ เนี่ย เราไม่ต้องไปกดคาถาเลยนะครับ กักไว้เนาะ กักไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องไปแคร์นะ อ๋อ แล้วก็ตามที่เห็นนะครับ สมบัติอันแรกนะ อืม เป็นสมบัติเก็บจำนวนเหรียญเนาะ ก็พยายามเก็บเหรียญให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ผัดนี้สำคัญมากๆนะ อ่า วิ่งลูกไฟไปตามปกตินะครับ จุดนี้ก็พยายามเล็งเก็บไอ้ดาวลุงเนาะ อ่า อันนี้ อ่า โอเค ลงมา drop ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เดินไปเลย นางนี่ก็จะให้ขวดเลือดเรานะครับ โอเค จบ stage ที่ สามไหมเออสามแหละนะครับ โอเค ไปต่อ stage ที่สี่กันนะครับ คำสาปที่เปียกชุ่มแห่งรุ่นอรุณ รุ่นอรุณพ่อ ไม่มีอะไร สำหรับด่านนี้เราจะเริ่มใช้คาถากันแล้วเนาะ ถ้าเกิดคุณเห็นซอมบี้นะครับ เออไอซอมบี้อันนี้แหละนะครับ กดคาถาแม่งใส่เลยนะครับ อ่า กดไปเลยนะครับ จุดนี้ จุดนี้ไม่ต้องกดนะครับ ผู้ดาวเต็มพอดี สำหรับด่านนี้ครับ เราจะมีซอมบี้อันนี้เนาะ ซึ่งมันเป็นซอมบี้ที่จะ drop เหรียญเมื่อเราทำลายมันเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ พยายามทำลายมันให้เยอะที่สุดที่จะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าเราต้องการเหรียญมา fulfill สมบัติอันแรกไง เดี๋ยวจุดไหนผมใช้คาถาก็สามารถใช้ตามได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ถ้าเกิดคุณใช้เป็น cubic ก็พยายามหาจุดที่คิดว่ายิงคาถาคุ้มๆแล้วก็ยิงไปเลยเนาะ มันไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับ เออแหละ ถ้าถ้าเล่นหา top serv มันก็ซีเรียส แต่ว่าแบบอันนี้เราเล่นชิวๆไง เราก็แบบใช้ตามที่แบบคุณคิดว่ามันคุ้มไปเลยนะครับ คงจะมี common sense กัน เออ พูดเหมือนด่าเลยจริงๆไม่ใช่ สำหรับจุดนี้นะครับ ก็เก็บลูกไฟเนาะ ซอมบี้มันจะสุ่มเกิดระหว่างแท่นบนกับแท่นล่างนะครับ ก็พยายามรีบดูแล้วก็รีบๆกระโดดขึ้นไปทำลายเลยเนาะ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมเหรียญมันเยอะมากๆเลยนะ ถ้าพลาดไปนี่ก็คือแบบ เสียน่าจะหลายล้านเลยอะ มีหนำซ้ำเรายังต้องมาเติมสมบัติอันแรกไง อ่ะสมบัติอันแรกนี้ก็คะแนนห้าล้านต่ออันเลยนะเออ ผันนี้มันก็จะมีความคะแนนแกว่งอยู่เนาะ ขึ้นอยู่กับว่าเราเก็บเยลลี่เหรียญได้ดีแค่ไหนนะครับ สำหรับจุดนี้นะครับ ก็ใช้คาถารัวๆเลยเนาะ เราจะทำลายได้แบบอิ่มๆ จุดนี้ก็ด้วย จุดนี้ก็ด้วยนะครับ อันนี้ก็ด้วย อันนี้ก็ด้วยเนาะ ถ้าเก็บมาทำลายดีกว่านี้ก็สามารถทำลายสองอันท้ายได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมทำได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วแหละ โอเค ใกล้ตายแล้วเนาะ ก็ รีบใช้คาถานะครับ จากนั้นก็กระโดดยื้อสองครั้งมาตายตรงนี้ก็ถือว่าโหดแล้วนะครับ สำหรับใครที่ใช้คิวบิกอาจจะได้ประมาณหกร้อยเจ็ดสิบกว่าล้านเลยเนาะ มาอยู่กับผัดสุดท้ายอย่างพิงช็อกโก้กันครับ เราจะใช้เป็นสมบัติตามนี้เลยเนาะ จริงๆ top serv เขาจะใช้เป็นแทนจากไอ้ดอกไม้เป็นถังป๊อปคอร์นนะครับ แต่ว่าตามที่รู้กันผมไม่มีถังป๊อปคอร์นนะครับ พรแคนดี้ก็ตามนี้เลยเนาะ ไปดูกันครับ ผัดนี้จะไม่พูดมากนะครับ เพราะว่าจะบอกแค่จุดที่สำคัญจะต้องยิงเนาะ อย่างเช่นตรงนี้ครับที่ลงมาแป๊บหนึ่งก็ยิงเลยนะครับ อ่า จะยิงตรงวงเวทพอดีเนาะ ไม่ก็ถ้าเกิดมีใครมีความสามารถมากพอก็สามารถเอ่อดูวงเวทแล้วก็ยิงเองได้เลยนะครับ ไม่ก็จำจากจุดที่ผมบอกก็ได้เนาะ ถึงปลายแท่นตรงนี้แล้วยิงนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จุดนี้พอทำลายตรงนี้เสร็จก็ยิงต่อนะครับ จุดนี้ได้ใช้เคียวคุ้มๆเลยครับ นี่เห็นไหมเนี่ยโคตรเยอะ จบ stage สี่เสร็จก็ยิงต่อนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ ไป stage ห้ากันต่อครับ stage ห้าหลังจากหนังจบนะครับ จุดนี้พอใกล้ชนถังป๊อปคอร์นก็ยิงให้หมดนะครับ จุดนี้วงเวทจะหมดก็ยิงให้หมดนะครับ จุดนี้ใกล้ชนถังป๊อปคอร์นก็ยิงให้หมดเหมือนเดิม จุดนี้เก็บโทเค็นเหรียญก่อนแล้วค่อยยิงให้หมดนะครับ จุดนี้จะขึ้นฟางสองก็ยิงให้หมดนะครับ จุดนี้จะชนนกก็ยิงให้หมดนะครับ อันนี้ผมยิงสูงไปหน่อยเนาะ คะแนนก็อาจจะหายไปนิดนึงนะ จุดนี้เก็บปลายแท่นหมดก็ยิงให้หมดนะครับ จุดนี้วงเวทรีเซ็ตก็ยิงนะครับ จุดนี้นะครับ ก่อนตายเราจะเก็บอันนี้ได้พอดีเนาะ จากนั้นก็รอวงเวทแป๊บหนึ่งแล้วก็ยิงต่อนะครับ กระโดดยื้อเก็บปึ๊บปึ๊บนี่ ถือว่าง่ายนะครับ แต่ต้องใช้สติมากนิดนึงเนาะ ประมาณนี้ครับสำหรับการเล่นเบรกนี้เนาะก็ถือว่าเป็นเบรกที่เล่นง่ายดีนะครับ เทคนิคไม่ค่อยเยอะเนาะจะยากตรงผัดแบล็คเบอร์รี่กับผัด pink choco ซะส่วนใหญ่นะครับ แต่หลักๆก็อยู่กับสติล้วนๆเนาะ ก็ถ้าเอาไปเล่นตามนะครับ แล้วสมบัติถูกกว่าผมไม่ก็เล่นอะไรได้ดีกว่าผมเนี่ย สามารถขึ้น legend ได้แบบง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ติดที่ว่าแบบสมบัติผมมันไม่ตรงได้ไง เออ ก็เลยได้แค่ challenger นี่แหละนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ถือว่าเป็นแนวทางที่ดีเนาะก็ประมาณนี้ครับสำหรับเซต epic ล้วนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เนาะก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ